สวัสดีค่ะ ขออนุญาตรีวิวนะคะ วันนี้มาค่ำนิดนึงเพราะว่าแม่ค้าลอยไปขายเสื้อผ้านะคะ ก็เลยกลับแวะมารีวิวรถเพราะว่าคันนี้สวยมากนะคะ เป็นตัว Isuzu D-Max All New แล้วก็ได้เป็นตัวสูงที่เอาแหนบออกหนึ่งตัวให้มันดูทรงโหลดนิดนึงนะคะ แล้วก็ของแต่งครบชุดเลย แล้วแม็กนะคะ แม็กดำก้านยกสวยแต่งแล้วสวยมากนะคะ เป็น All New รุ่นตัวท็อปด้วย Z Vgs นะคะ ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองจุดห้า ค่ะ อ่า เนี่ยสภาพนะคะ หล่อๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพรถรอบคันกันนะคะ มาดูสภาพด้านหน้ากันดีกว่า ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟตัดหมอกให้ด้านล่าง มีแต่งเสริมเป็นไฟ daylight ด้านล่างด้วยนะคะ อย่างเท่ สภาพกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สวยๆเลย อ่า ด้านหน้าสวยนะคะ ดูสภาพสีสันฝากระโปรงค่ะ เหลี่ยมพับๆ เงาวับนะคะ สีสันสวยนะคะ มาดูกระจกกันบ้าง กระจกสภาพดีติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของภาษีไม่ต้องห่วงค่ะ ปีหน้าเลย กุมภาหกเก้านะคะ ใช้ต่อยาวๆภาษีไม่ขาดนะคะ มาดูสีสันด้านข้างค่ะ ได้สีขาว แล้วมัน match กับแม็กดำมากนะคะ อืม สีสันสวยนะคะ ด้านหลังตรงนี้เนียนกริบนะคะ สีกริบเลยแล้วก็มีรอยองรอยอาร์คนะคะ ชัดนะคะ ดูแม็กก้านยกค่ะ ส่วนยางนะคะ เป็นยางปียี่สิบเอ็ดนะคะแนมเห็นบ่นี่ยางปียี่สิบเอ็ดนะคะ สภาพดี ดูแชสซีไหมด้านล่าง หนูต้องก้มหน่อย นี่แชสซีสวยนะคะ สวยยาวเลยไม่มีผุนะคะ มาดูสภาพด้านในกันบ้าง ฝั่งคนนั่งนะคะ เริ่มจากแผงประตู โทนจะได้เป็นโทนดำนะคะ รอกล้องหนูโฟกัสก่อน แผงประตูได้เขาติดลำโพงมาเพิ่มนะคะ สองดอกด้านล่าง สภาพด้านในค่ะ กระเป๋าเจ๊เองนะคะ ไม่ต้องตกใจ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ หรูหรามาก ลักชัวรี่มากนะคะ ได้เป็นสีน้ำตาลค่ะ ก็สภาพดีนะคะ เดี๋ยวกระเป๋าออกก่อน ใช่ดูสภาพเบาะนะคะ เบาะหนังทำความสะอาดง่ายนะคะ หุ้มเรียบร้อย แต่ว่าฝั่งนู้นจะมีตำหนินิดนึงนะคะ เนี่ย เป็นตำหนิตรงนี้นะคะ ของเบาะหนังฝั่งคนขับนะคะ ส่วนคอนโซลสวยๆเลยนะคะ พวงมาลัยสวยค่ะ คอนโซลหน้านะคะ อ่ะ ยาวมา ตรงนี้เขาติดตัวเป็นเครื่องเสียงเพิ่มนะคะ อันนี้อันใหม่นะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นห้าเกียร์ five speed นะคะ ดูตรงนี้ยังหุ้มให้มันแบบคุมโทนกันนะคะ เป็นสีน้ำตาล ช่องเก็บของเปิดใช้งานได้ปกติเลย ช่องด้านหน้านะคะ ด้านล่าง ด้านบน นี่ เก๋นะคะ ดูสภาพด้านบนไฟเฟยนะคะ ติดทุกดวงนะคะ สภาพเพดานสภาพดีค่ะ ดูรอยน็อตด้านข้างนะคะ นี่เห็นไหมน็อตเดิมๆไม่เคยขันไม่มีรอยขันนะคะ กระตากกระตากอ่ะคนละขันล้อเล่น สวยงามนะคะนี่รอยน็อต ตอนด้านหน้าก็ไม่ขันนะคะ ดูรอยองรอยอาร์คนะคะ เห็นไหมนี่ นี่นะคะ อาร์คเดิมๆชัดโรงงานนะคะ รถไม่เคยพลิกคว่ำค่ะอ่าเลิศนะคะ ไปดูด้านหลังกัน ทาดาสภาพด้านหลังนะคะแผงประตูสวยค่ะ ปึ๊บนี่นะคะมีลำโพงหนึ่งดอก ด้านหลังก็หุ้มเบาะหนัง สวยงามนะคะด้านหลังสภาพดีไม่มีปริไม่มีแตกร้าวเลยนะคะ ด้านบน ด้านหลังกว้างๆนะคะสี่ประตูก็ขึ้นลงสะดวก นะ อ่ะ เมื่อกี้หนูให้ดูแม็กไปยังดูไปแล้วนะคะเดี๋ยวดูแม็กไลเนอร์กันบ้างแม็กไลเนอร์ด้านข้างไม่มีเจาะรูนะคะใส่คอกใส่หลังคามาค่ะ สภาพกระบะท้ายสีสัน สวยงามนะคะดูไฟ มีแตกหรือเปล่า ไม่มีนะคะ ไฟสภาพดีฝั่งนี้ ไม่มีแตกร้าวนะคะสวยงามนะคะ ชึบ โอ้คือดังแห้งแต่พอได้ละ ดูเสาด้านข้างนะคะนี่ไล่ไปรอยอาร์คนะคะน็อตเดิมๆไม่ขยับนะคะวงกลมคมกริบนะคะเดิมๆรอยอาร์คด้านบนไล่ลงมาค่ะ น็อตไม่ขยับนะคะนี่ เดิมๆนะคะ ดูด้านล่างกันบ้าง ชึบ มันเป็นตัวสูงนะคะแล้วมันเอาแหนบออกตัวหนึ่งปกติแหนบเดิมโรงงานจะมีห้าแผ่นใช่ไหมอันนี้มีสี่แผ่นนะคะแล้วก็โช้คพ่อบอกว่าอะไรวะ โลเวนเดอร์อะไรสักอย่างทุกคนหนูเรียกเรียกไม่ถูกแล้วพ่อก็แบบนางโชว์มากว่าแบบของดีของดีของดีนะคะนี่แต่ว่าหนูไม่รู้จักนะคะทุกคนใครเล่นอยู่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่าของอะไร แล้วก็ยางนะคะเป็นยางอะไหล่หนึ่งเส้นพร้อมใช้งานนะคะแล้วก็ท่อแกบอกว่าอะไรอะ โฆษณาอะไรไม่รู้หกหกกลงหกเหลี่ยมอะไรหนูไม่รู้จักนะคะอ่าท่อมันก็จะมีความวุ้นวุ้นแบบนุ่มๆนิดนึงนะคะแล้วก็กระบะด้านล่าง ไม่มีรั่วนะคะไม่มีผุนะคะ อึ๊บ โอ้ยกระดูกกระเดี่ยว สีสันฝั่งนี้ค่ะ สีสันสวยงามนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูด้านในกันบ้างนะคะฝั่งคนขับนะคะแผงประตูสวยค่ะ มีลำโพงสองดอกเหมือนฝั่งโน้นนะคะ เบาะเบอะนะคะบอกไปแล้วนี่มีปริตรงนี้นะคะ ตำหนินะคะ นี่ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันหน่อย ต้องเปิดแป๊บหนึ่ง กว่าหน้าจอมันจะเปิดให้ ดูน็อตรอนะคะ น็อตเดิมๆไม่ขันนะคะ ไม่เคยขยับนะคะ สติกเกอร์เดิม น็อตเดิม น็อตด้านหน้าเดิมๆนะคะ ดูรอยองค์รอยอาร์ค อืม ชัดเรียงตัวสวยนะคะ รถไม่เคยพลิกคว่ำนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสี่พันกว่ากิโลค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ อ่า ปึ๊บ แผงประตูสวยนะคะ ลำโพงหนึ่งดอก ด้านในเบาะสวยๆนะคะ อ่า ดูรอยอาร์คด้านหลังกันบ้าง นี่นะคะ ซัดๆนะคะ นี่ ความสวยความเดิมนะคะ มุกๆด้วยในสีนี่ โอเค เดี๋ยวเราสตาร์ทฟังเสียงเครื่องเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะ เห็นไหมได้ยินเสียงท่อไหมคะ เดี๋ยวหนูเหยียบคันเร่ง อืม มันจวดดีนะคะ ไปดูห้องเครื่องกันค่ะ มาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ฟังเสียงเครื่องก่อน เครื่องจะได้เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะคะ Z V G S Turbo นะคะ ระบบเบรกได้เบรก เอ บี เอส นะคะ เพราะเป็นรุ่นตัว Z นะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูน็อตกันนะคะ น็อตฝากระโปรง เดิมๆไม่เคยขันนะคะ ดูรอยองค์รอยอาร์คเนี่ยยังอยู่ครบนะคะ เส้นลายด้านข้างสวยเดิมนะคะ ค่อยๆไล่ไป ขาด้านหน้านะคะ วงกลมแต่ละวงคมกริบนะคะ แล้วก็แผ่นเพจเรียบกริบค่ะ อ่า นะคะ วงกลมคมกริบค่ะ คานเดิมๆ ลายสวยนะคะ โอ้มันจะมีคานตัวด้านหน้าข้างในอีกที่เป็นเหล็กนะคะ ทุกคน แน่เห็นปะล่ะ เปิดแฟลชก่อน อ่า เปิดแฟลช อ่า เห็นยัง เนี่ย ตัวคานเหล็กนะคะ ตรงนี้ ปึ๊บ นี่ ไม่มีงอ ไม่มีบิด ไม่มีเบี้ยวนะคะ นี่ คานตรงๆนะคะ เอ๊ะ มาดูต่อ ลายด้านข้างฝั่งนี้นะคะ ลายสวยเดิมนะคะ น็อตไม่ขยับนะคะ แผงกันความร้อนยังใหม่ๆอยู่เลย สภาพดีนะคะ ฝากระโปรงเดิมอีซูซุสเกอร์อยู่ครบนะคะ สวยเลิศหล่อนะคะคันนี้หล่อว่าสั้นหล่อนะคะ ราคาเปิดนะคะอยู่ที่สามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะคะ สดลดได้อีก แล้วก็ใครอยากสนใจผ่อนนะคะ ผ่อนได้นะคะ รถจอดอยู่ที่เต็นท์รถวิเชียรรถดี อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ติดเส้นหลักหนองกี่ลำปลายมาศเลยนะคะ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน ทักหรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ คันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ All New สี่ประตูนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ